ทอดกล้วยยังไงให้กรอบเหลืองและก็สวย ในวิดีโอนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการทอดในเทคนิคที่ทางเพจของเราใช้ พอกระทะเริ่มเดือดนะครับเพื่อนๆสามารถนำกล้วยเนี่ยลงไปได้เลย ตอนแรกที่กล้วยนะครับลงไปในกระทะสังเกตว่าจะมีฟองนะครับขึ้นมาแบบนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการไล่ความชื้นจากแผ่นกล้วยนะครับเขาจะมีความชื้นอยู่
ฟอง
ตอนแรกก็ให้ใช้ทัพพีนะครับคนๆเพื่อป้องกันแผ่นกล้วยเนี่ยจะติดกันนะครับในตอนแรกก็คนๆให้ทั่วกระทะแบบนี้เลย จากนั้นทางเพจของเราก็จะใช้เกลือที่ละลายน้ำนะครับลงไปครึ่งช้อนเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับกล้วย และก็จะช่วยปรับสีของกล้วยเนี่ยให้มีสีเหลือง จากนั้นก็ปล่อยเอาไว้สักครู่ คอยสังเกตฟองอย่างเดียว และก็คอยคนกล้วยไปเรื่อยๆนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้แผ่นกล้วยเขาเกาะกัน ส่วนในตะกร้าเนี่ยเป็นแผ่นกล้วยที่เราทำการสไลด์นะครับแล้วก็รอจะทอด ส่วนสีเหลืองๆนี้ก็คือเป็นเนยเทียมที่เราจะใส่ไปพร้อมกันกับตอนที่ลงทอดในกระทะครั้งแรก ต่อมาพอฟองนะครับในกระทะเริ่มมาใช้ทัพพีนะครับคนไปเรื่อยๆ
ยุบ
แบบนี้เลย จะสังเกตว่าสีของกล้วยนะครับเริ่มจะเปลี่ยนจากสีขาวนะครับจะค่อยๆออกสีเหลืองมาเรื่อยๆ ถึงจังหวะนี้นะครับก็ค่อยๆสังเกตนะครับ จะสังเกตฟองได้อย่างเดียวเลย เพราะว่าความชื้นอยู่ในแผ่นกล้วยนะครับ เริ่มจะหมดไปแล้ว ในระหว่างที่รอนะครับ ก็จะทำการเตรียมกล้วยในชุดต่อไปใส่ถาด เพื่อจะทอดได้ต่อเนื่อง ขั้นตอนการทอดเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นประสบการณ์ล้วนๆ กว่าจะเกิดความชำนาญได้ขนาดนี้นะครับ ลองผิดลองถูกได้เททิ้งไปหลายรอบก็เหมือนกัน ถึงขั้นตอนนี้นะครับต้องคอยใช้ทัพพีนะครับ คนไปเรื่อยๆ เหมือนกับเป็นการพลิกกล้วยนะครับ กลับหน้ากล้วยไปกลับหน้ามา สังเกตได้ว่าฟองเริ่มยุบนะครับ เสียงกระทะเนี่ยก็จะเริ่มเงียบลงเรื่อยๆ และต้องคอยสังเกตสีของกล้วยไปด้วยนะครับ ในขณะที่กล้วยในกระทะนะครับ เริ่มจะได้ที่แล้ว กล้วยชุดต่อไปที่กำลังเตรียมในถาดตรงนี้นะครับ ก็ต้องรีบคลี่กล้วยนะครับ ไม่ให้เป็นแผ่นติดกัน ในการทอดแต่ละครั้งนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 1-2 กิโลที่เตรียมไว้อยู่ในถาดที่จะทอดรอบต่อไป ขั้นตอนตรงนี้ต้องสารภาพตามตรงเลยนะครับ ว่าต้องอาศัยประสบการณ์ล้วนๆเลยมาดูสีของกล้วยเริ่มจะเปลี่ยนไปแล้วเสียงของกระทะเนี่ยก็เริ่มจะเงียบลงเรื่อยๆ จังหวะนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องรอให้กล้วยเหลืองสุกดีตามที่เราต้องการ อันนี้สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่เคยทำอาหารนะครับ ก็น่าจะเข้าใจว่าถ้าปล่อยให้กล้วยนะครับสุกในกระทะเต็มที่พอยกออกมาข้างนอกก็คือเกือบไหม้แล้ว ตอนนี้กล้วยที่เห็นเนี่ยก็เริ่มที่จะได้ที่แล้วก็เตรียมกระชอนนะครับตักขึ้นมาได้เลย มีข้อสังเกต 2 ข้อนะครับ 1. เสียงในกระทะเงียบและก็เบาลงเรื่อยๆ 2. สีของกล้วยนะครับ เปลี่ยนไปเป็นสีเหลือง เราก็เตรียมตักกล้วยนะครับออกมาได้เลย หลังจากที่เราตักออกจากกระทะก็พักเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน จากนั้นก็เอามาเทใส่ภาชนะที่มีกระดาษซับมันรองรับเอาไว้ เพียงเท่านี้ก็ได้กล้วยฉาบอร่อยๆเอาไว้กินแล้วครับ